จริงหรือไม่คะพี่ณีก็โค้ทตัวนี้ข้างในคือใส่แค่เสื้อในกับกางเกงใน
<chuckles> ค่ะ ค่ะ <chuckles> เพราะมันหนักอยู่แล้วค่ะ อะไร
เอาเพราะมันหนักอยู่แล้วเลยใส่เป็นยกสูง
แล้วค่ะแล้วหนุ่มอิตาเลียนเนี่ยเดินผ่านเนี่ยก็ต้องตีก้นโป๊ะ ๆ เนี่ย <laughs>
ได้ยินเสียงลือเสียงเล่าอ้างมาว่า
เอวของพี่ณีสิบแปด
สิบเจ็ด ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่คือวงสิบเจ็ดนิ้วเอวของพี่ณีของเรายุคนี้ก็ยังได้อยู่เลย
ค่ะ บอก <chuckles> ค่ะ ๆมันค่ะ
ใช่ไหมคะ
แสนกว่ากับสองแสนเหมือนกันนะฮะที่เขาส่งประมูลล่าสุดน่ะ
ก็คือหกหลักอ่ะ
เป็นดอลลาร์นะฮะ
เป็นดอลลาร์นะคะ
ฮะ
ในบ้านหลังนี้เราคุยกันเป็นดอลลาร์ค่ะ
เอาแต่แล้ว
<chuckles> คือ คือของประมูลนี่ส่วนใหญ่ที่ก็ต้องเป็นดอลลาร์ทั้งนั้นน่ะค่ะ
เป็นดอลลาร์ทั้งหมดใช่ไหมคะโทษนะคะอันนี้ใส่จริงๆใช่ไหมคะ
ค่ะ ไม่ ใส่จริงค่ะ เนี่ยใส่จริง
แล้วทำไมใหม่ขนาดนี้คะเนี่ย
เปล่า ภรรยาทูตมีรถเก๋งนั่ง
อ๋
ไว้ไหน ไม่ได้ต้องไปเดิน
อ
ไม่ได้ไปเดิน
เข้าใจกันไหม ก็เดินอยู่บนพรม
ทำไม
สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับนะคะก็สู่พังตู้ อยู่กับแจ็คกี้คนดีคนเดิมค่ะเสียงดังเล็กน้อยคุณป้าอาจจะตกใจนิดนึงแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะวันนี้ดิฉันบอกได้เลยว่าดิฉันมาพังตู้คนที่รอคอยปกติเราจะไปพังตู้แต่ว่าที่ฉันยืนอยู่ตรงนี้
เขาไม่มีตู้ให้พังเพราะเขามีห้อง
เสื้อผ้าของเขาทั้งหมดอยู่ในห้องและที่เรายืนอยู่ตรงเนี้ยก็คือหนึ่งในหลายๆห้องของเขาค่ะอุ๊ย
แล้วจะมีห้องเยอะขนาดนี้ไปทำไมอาจจะแบบมีเสื้อผ้าเตรียมสต็อกไว้หรอหรือยังไงหรือเป็นเสื้อผ้าที่ใส่มาแล้วหรอ
หนูห้องเสื้อผ้าที่เขามีอยู่ทั้งหมดตรงนี้คือห้องที่เตรียมการไว้ว่าจะใส่ในปีนี้เท่านั้นจ้ะรายการพังตู้ของเรานะคะเป็นรายการแรกที่จะมาเปิดโปงทุกอย่างดูเสื้อผ้าทุกชิ้นบาร์บี้เมืองไทยรู้กันหมดเลยว่าคือใครตอนนี้สมองตรงนะเกรงกีเดสกาตื่นเต้นจังเลยไปดูกันค่ะ อยู่กับคุณหญิงสุมาณีค่ะ สวัสดีค่ะหนูพอจะเป็นตัวเองได้สักกี่เปอร์เซ็นต์ดีคะ
สวัสดีค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ไม่งั้นไม่สนุก
<laughs>
แต่ถ้าอย่างนั้นเราจะเก็บความเกรงใจไว้ที่กระเป๋าด้านหน้าตรงนี้
<chuckles> ค่ะได้
คำถามแรกค่อนข้างเกรงใจค่ะตัวไหนแพงสุดคะ
ค่ะ โอ้ จำไม่ได้ จำไม่ได้ค่ะ
แต่เห็นบอกว่ามีตัวหนึ่งเป็นเสื้อขน
อ๋อโคต fur ใช่ไหมคะ
ใช่ไหมคะ โค้ท fur
สี่สิบห้าสิบ ปี ตอนนั้นน่ะเป็นล้านนะคะ ของ
สมัยนั้นเป็นล้านเหรอคะ
ค่ะใช่ค่ะ เป็นเสื้อขนมิงค์ คือถ้าไม่ใส่แบบนั้นนะคะ พวกภรรยาทูตทั้งหลายเขาชำเลืองดู <chuckles>
อ่าจะมองเราได้ห่างตา
แล้วมัน <laughs>
จะมองเราได้ห่างตาว่าขนอะไรอ่าอย่างนี้ใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ใช่ค่ะค่ะ
ตัวนี้คือตัวสั้นแต่คล้ายๆมีความคล้ายๆกันตัวนี้ราคาเท่าไหร่คะจำได้ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ โอ้ ก็ไม่ได้อะ เขา ก็มันแพง มันแพงแล้วค่ะ นั้น
ห้าสิบปีที่แล้ว
อันอันนี้ Dior เปล่า อันนี้ Dior อ๋อ อันนี้ Dior
อันนี้พี่ใหญ่จำราคาได้ไหมคะ
บ้านมาก่อนดิฉันค่ะที่มาอยู่ยี่สิบสี่ปีเอง
<laughs>
พี่ใหญ่ก็อยู่มายี่สิบกว่าปีอันนี้คืออยู่มานานมากแล้ว
ค่ะนานมากแล้วทั้ง
มากค่ะแต่ดีออก็ขอซื้อคืนแล้วนะคะ
แรงมาก อยากรู้ว่าทำไม Dior ถึงขอซื้อคืนคะ
ว่าขนสัตว์ตอนนี้เขาไม่ให้ใช้แล้ว
ค่ะ ขนสัตว์ค่ะ ตอนนี้
อ๋อ
ห้าหมดสิทธิ์นะคะ จะต้องใช้ขนปลอมกันแล้ว
จากเมื่อกี้ที่อยู่ข้างๆ ขออนุญาตถามที่อยู่ข้างดิฉันมากกว่า
ค่ะ
แอบมีความงงเล็กน้อยตรงที่ว่าอันนี้คือชุดอะไรทำไมต้องใส่ถาดมาเหรอคะ
ค่ะ มันแขวนไม่ได้อะนะคะ คือถ้าแขวนแล้วมันก็จะเป็น
เสียการทรงตัว
อาเสียการทรงตัวนะคะ
อ๋อ
ไม่งั้นต้องไปหาซื้อหุ่นอะไรนะคะอะไรเอามาใส่
มันกินที่อะไรครับ
อ๋อกิน
<laughs>
เห็นว่าอีกเป็นอีกหนึ่งตัวที่สำคัญมากๆ
อันนี้มาจาก เอ่อ ร้าน Neiman Marcus ที่วอชิงตัน ใส่ไป Breakfast Fair ปีหนึ่งอะจะมีสักครั้งหนึ่งอะไรประธานาธิบดีท่านจัดให้กับพวกคณะทูต
นักการเมืองแล้วก็ดารา
วันนั้นก็นั่ง next to Julie Andrews ตอนนั้นเธอยังสาวสวยมาก แต่สู้คุณไม่ได้
แล้วตัวนี้ล่ะคะ
ตัว ตัวนี้ อันนี้ไปอิตาลีมั้ง ซื้อที่โรมค่ะ
อันนี้ซื้อที่โรมเหรอคะ
ค่ะใช่ค่ะ ไปตอนนั้นก็เลยเห็นก็อดไม่ได้ <chuckles>
ตอนนั้นเท่าไหร่
สมัยโน้น
สองหมื่นเท่าไหร่นี่ละหาพี่ฉัตรบ่นให้หนูฟังอยู่
ค่ะ
แล้วถ้าก็ใส่แต่ยกทรงกางเกงในรองเท้าบูทไป
จริงหรือไม่คะพี่นีก็ขอตัวนี้ข้างในคือใส่แค่เสื้อในกับกางเกงใน
<laughs> ค่ะ ค่ะ <laughs> เพราะมันหนักอยู่แล้วค่ะ อะไร
เอาเพราะมันหนักอยู่แล้วเลยใส่เป็นยกทรง
<chuckles> ค่ะแล้วหนุ่มอิตาเลียนเนี่ยเดินผ่านเนี่ยก็ต้องตีก้นโป๊ะ ๆเนี่ย
อุ้
<laughs> ขนาดเราเดินควงสามีไปนะ
ยก็ไม่อยากอืม
ยัง ยังไม่
อืมเออ
<laughs> ค่ะ
จากความปังปังปังเมื่อกี้ที่พี่นีบอกเรา
ค่ะ
ได้ยินเสียงลือเสียงเล่าอ้างมาว่า
เอวของพี่นีสิบแปด
สิบเจ็ด ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ <chuckles> สมัยโน้นก็ต้องปะติ๊ด สองปะติ๊ดเลยเวลาซื้อเล็กกว่า S นะคะ
เอวสิบเจ็ดอุ้ยตายแล้ว แต่ไหนๆพังตู้มาทั้งทีอะแล้วเดี๋ยวเราจะต้องไปหลาย
ก็นะคะเอาไหม ค่ะ
category ด้วยอะ
ค่ะ
พี่นีก็เปลี่ยนชุดแบบทุกห้องเลยได้ไหมล่ะ
ดีค่ะ ดี ชอบอยู่แล้ว ชอบอยู่แล้วค่ะ
ได้ไหม แต่หนูด้วยความที่ใส่เอามาชุดเดียวขออนุญาตไม่เปลี่ยน
แหมเลือกเอาเลยนะเดี๋ยวไปหาชุดชุดใหม่
อุ้ย ตายแล้ว
ๆเลือกเลย <chuckles>
แบรนด์เสื้อผ้าในใจพี่นีอย่างเงี้ยมีแบรนด์อะไรบ้างที่แบบซื้อบ่อยๆเคนโซหนึ่ง
ค่ะ Kenzo เนี่ยนะคะพูดไปจริง ๆ หนึ่ง เมื่อก่อนมันมีแบรนด์ Leonard มีอะไรต่ออะไรนะคะ Mink Coat อย่างที่เมื่อกี้ที่เล่าอะนะคะถอดออกมาสวยเลยนะแล้วสมัย
โอ้ ค่ะ แปลว่าพี่นีอาจจะเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้ติดแบรนด์มากแต่เน้นถูกใจไหม
ค่ะ ใช่ มันถูกใจ แล้วก็เข้ากับหุ่นเรา ใส่อะไรแล้วมันมีเอฟเฟกต์อะนะ ถอดออกมาแล้ว อืม อะไร
<laughs>
ที่บอกว่าไม่ติดแบรนด์ไม่ติดอะไรเลยเพราะว่า
<laughs> อ๋อค่ะ
บอกว่ามีตัวหนึ่งนะคะที่ซื้อมาแล้วนำมาตัดเย็บเองขอเล่าประวัติความเป็นมาตัวนี้นิดนึงค่ะอันนี้คืออะไรคะ
ค่ะ ค่ะๆ อันนี้ Kenzo
อ่าแขนกุดปะ
เขามามีแต่ ห้า แขนกุดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ่า
แล้วตอนนี้ก็เราก็ชักจะเริ่มเป็นผู้ใหญ่หน่อยแล้ว
ค่ะ
นี่ก็ซื้ออะไรอีกตัวหนึ่งก็เป็น Kenzo เหมือนกัน <laughs> ค่ะ
แล้วก็เลยมาต่อกันเองแบบนี้
ค่ะ มาต่อกันเอง
อ่ะเดี๋ยวเราจะคำนวณกันคร่าวๆอันนี้คือเท่าไหร่คะเนี่ยตัวเนี้ย
ตัวเดสแค่แปดหมื่น
ตัวนี้แค่แปดหมื่นเนาะและอันนี้ล่ะน้องคนนี้เป็นอะไรมาก่อน
เราก็เป็นเสื้อยืดค่ะ
เป็นเสื้อยืดในราคา
เป็นเสื้อ
ก็แค่สามหมื่นกว่า
สามหมื่นกว่าแปดหมื่นบวกสามหมื่นแสนนิดนิด แต่ไม่ใช่ว่าแค่เสื้อผ้าที่
มียี่หิ้วมียี่ห้ออย่างเดียว
ตลาดน้องตลาดน้ำก็เดินเหรอคะ ประตูน้ำไม่ใช่ตลาดน้ำ ประตูน้ำต่างๆเอ่ยเอ่ย
ค่ะๆชอบมากแพลทินัมเนี่ยนะคะ
เป็นแหล่งวัตถุดิบที่ดีเหรอคะ
ไป ค่ะไปซื้อเป็นกระสอบเลย อันนี้ก็เนี่ยเอาเอามาเปลี่ยน
อันนี้ก็ออกแบบเอง
ค่ะ เอามาเปลี่ยน
เสริมนู่นเสริมนี่เอาเองสนุกอะ
ค่ะชอบมาก
เราเราช็อปทีหนึ่งเท่าไหร่
อันนี้ก็จำได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าสมุดบัญชีดุเลย ไปทีโอ้
บัญชีดุ
เยอะเหมือนกันนะคะ
บางทีก็ฝากเด็กๆในออฟฟิศมั่งอะไรมั่งนะคะ
เมื่อกี้หนูแอบออกลงไปข้างล่างมา ไปทักทายช่างตัดเย็บพี่นี
ค่ะ
แล้วก็เห็นว่าเขาเอาทั้งแบบว่ารูปแบบการแต่งหน้า หรือว่าแบบเสื้อผ้าต่างๆ
ค่ะ
มาตัดมาเย็บ
ค่ะ
หนูอยากรู้ว่าใครเป็นคนแบบออกแบบอะ
ค่ะ
จริงๆแล้วของพี่มั่งคุณใหญ่มั่งมันก็แล้วแต่
เอา inspiration ชุดนี้เลยดีกว่าปีกระต่าย
องค์เนี่ย
อันนี้เรื่องจริงไหมเรื่องปีกระต่าย
อา ๆใช่ตั้งใจจะมารายการนี้แหละค่ะ เพราะปีกระต่ายก็เลย
อ๋อ
ใส่มาสักหน่อยค่ะ จะได้
เป็นสารตั้งต้นว่าปีกระต่าย
แต่ปีนี้คุณจะเห็นมันเป็นผักเป็นหญ้าหมดเลยนะคะข้างหลังคุณน่ะ
อ๋อเออว่ะจริงด้วยอ่ะ
ค่ะ
เห็นไหม นี่คือมาจากคุณผู้หญิงก่อน
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏ
เห็นว่าพี่นีเป็นคนหวานๆแบบนี้แต่ว่าเมื่อกี้ที่ดิฉันไปสืบมาด้านล่างกางเกงยีนเยอะมากค่ะจริงๆมีกี่ขา
ค่ะ ค่ะ เออ ค่ะ เห็นแล้วอดซื้อไม่ได้ จิ้ม <chuckles>
ชอบเหรอคะพี่นีชอบเหรอคะ
จิ้มค่ะชอบชอบค่ะ ตอนหลัง
อืม
ๆ นี่เวลาไปเต้นรำก็ เราก็สบาย ๆ ขึ้นมาก็คือไม่ได้เป็นงาน
เราก็คือใส่กางเกงยีน
อา ใส่กางเกงยีนส์เต้น
รัดรูปต่างๆ
ใช่ใช่ค่ะ
เปรี้ยว
อา ใช่
แต่มันเยอะมากนะคะยีนเนี่ย
<chuckles> มันแปลกนะคะ ยิ่ง ยิ่งอายุเยอะก็ยิ่งชอบ มันทำให้เราเด็กลง รู้สึกยังไงนะคะ
อ่า
แทนที่จะมาใส่เสื้อแพรเพอแล้วมาดูเป็นคุณนาย <chuckles> เรา
เราก็ลองเปลี่ยนเป็นยีนก็จะแบบ อุ๊ย
อาค่ะ
ดูเด็กลง
ทีก็ใส่เสื้อสั้น ๆ โชว์พุงนิดหน่อยอะไรเงี้ย
อันแน่อันแน่วาย
<laughs>
ทูเค
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ <laughs>
เห็นตัวเล็กๆแบบนี้ อย่ามาคิดว่าใส่ตั้งแต่สาวๆ โนโนนะจ๊ะ นี่เพิ่งสิบห้าปี
<chuckles>
ท่านให้เขาลอง
ขอลองนิดหน่อยได้ไหมคะ
สลองเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
ว้าย ฉันชอบจังเลย
ดีใจ <laughs>
นะ
คุณจะรู้ว่าจริงๆหุ่นของท่านเล็กมากค่ะ เชื่อไหม
โอ้ใช่
<chuckles>
แต่อกท่านจะเต็มกว่าของคุณนิดหน่อย
แรงมาก
อัน <laughs> เดี๋ยวมา
แรงตรงนี้พี่ใหญ่ พี่นีนี่ไซส์หนูเลยนะเนี่ยแปลว่าเราไซส์เท่ากันเหรอคะเนี่ย
ค่ะใช่ <chuckles> ดิฉัน <chuckles> ใช่ค่ะ
หนูอะเพิ่งอายุ ยี่สิบแปด ยังไม่เคยผ่านเอว สิบเจ็ด มาก่อนเลยค่ะชีวิตเนี้ย
อ๋อ ๆ ที่จับสามีได้ก็เพราะเอว สิบเจ็ด นี่แหละค่ะ <laughs>
แปลว่าหนูจะไม่มีวันมีผัวแล้วแน่ๆเลยอ่ะแล้วรับและล้วงพอสมควรนะคะอยากทราบว่าด้วยความที่เราเป็นคนแซ่บๆอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ค่ะ ค่ะค่ะ
เวลาแบบไปไหนมีประวัติแบบการแอลเอิญของหนุ่มๆไหมมาเล่าให้ฟัง
ค่ะมันก็รู้สึกดีอะนะคะ อย่างสมมุติตอนอยู่นิวยอร์ก อย่างเงี้ย
ค่ะ
คนก็หันมามอง อะไรเงี้ยนะ ทั้งหนุ่มทั้งสาว อะไรก็แล้วแต่
อ่า
ค่ะอย่างสมัยที่ เอ่อ คุณประชาเป็นทูตอยู่ปารีสก็เหมือนกันน่ะ
ค่ะ
ดิฉันไปทุกงานเนี่ย ภรรยาท่านรัฐมนตรีต่างประเทศของฝรั่งเศสอะ
ค่ะ
เข้ามาถึงก็ต้องแหวกคนถามหาในห้อง "Where's สุมณี Where's สุมณี" <chuckles> ชอบ
อ๋อ
ชอบเราแต่งตัวค่ะฝรั่ง <chuckles>
เป็นที่รอคอยของท่านอื่นๆ
ค่ะ คณะต่างชาติบางทีจิวเวลรี่เขาก็ถึงจะไม่ใหญ่โตแค่ไหนก็จิวเวลรี่น้อยอะนะคะ หรือ หรือไม่ได้เหมือนอย่างเรา
อืม เราเป็นสายเต็มไง
<chuckles> อะไรอย่างเงี้ย
พอเราเป็นสายเต็มปุ๊บทุกคนก็รอคอย
ค่ะ ค่ะ
อ่ะเมื่อ กี้เราพูดกันไปหอมปากหอมคอเรื่องของเสื้อผ้า
ค่ะ ค่ะ
ต่อไปตอนแรกก็คิดว่าจะรองเท้าก่อนดีไหมนะ แต่ว่า
ค่ะ
ใจอยากจะเห็นอันนี้มากกว่าจิวเวลรี่ทั้งหมดของพี่นี
ค่ะ คงไม่ใช่ทั้งหมดหรอกค่ะ ทั้งหมดนี่ทั้งบ้านไม่มีที่วาง
ฉันชอบแบบนี้ ขออนุญาตไปดูจิวเวลรี่ของพี่นีนะคะ
<laughs> ขอโทษนะคะ โม้ไปหน่อย
ไม่หนูชอบค่ะ
<laughs>
มาถึงหมวดหมู่ความเป็น accessory ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับชุดที่สองค่ะ เอาแรงบันดาลใจชุดนี้ก่อนเลยค่ะพี่นี นี่คืออะไรคะเนี่ย
ค่ะ
โอ้ยมีหยกเต็มไปหมดเลย
หยกนี่ก็ของ Jade for You ค่ะ อันนี้เขาก็ให้มา
อ๋อ
แต่พี่เอามาทำ
เออ
setting เองเองเขาให้เป็นแผ่น
ก็ให้มาเป็นแผ่นๆเหรอคะ
ๆ ๆ ๆค่ะ
อ๋อ พี่นีก็เลยเอาประดิษฐ์ประดอยกลายเป็นตุ้มหูสร้อยคอ
ค่ะ กลายเป็นห้าต่อ ห้า ค่ะ
นาฬิกาก็เป็นหยกใช่ไหม
เป็นหยกค่ะค่ะ เขาเรียก Moss in the Snow เหรอคะ
เรามาเข้าในส่วนของ
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่พี่นีได้เตรียมไว้ให้เรา
มีอ c เซสซอรี่ทั้งหมดวางอยู่บนจานล้อมรอบโต๊ะกว่า สิบสาม เมตร
อ๋อ
ยาวยาวไหมคะยาวยาว
ยาว <laughs>
<laughs> เริ่มต้นอยากจะได้ไปในส่วนของกระเป๋า
อ๋อ ค่ะ
เห็นเขาบอกว่ามีทั้งกระเป๋าแพรเงินและแพรทอง อันนี้ถามตรงๆเลยค่ะว่าเราจะหยิบของข้างในได้ยังไง
ค่ะ
ในเมื่อมันแบบอยู่ตรงนี้
ก็ต้องล้วงหน่อย จริง ๆ แล้ว เนี่ย ๆ อันนี้
อ๋อ
ค่ะ <chuckles>
นางจะเป็น feel นี้ ก็คือว่าเป็นแบบว่ากลมๆ แล้วเราก็ค่อยเอามือล้วงเข้าไป
เนี่ยคนโบราณอา คนโบราณเนี่ยนะคะ เนี่ยช่างคิด
แต่ก็ดีนะคะ หนูว่าป้องกันโจรได้ดีเลย
อา ใช่
ใช่ไหมคะไม่มีใครมาล้วงกระเป๋าเราได้นะ
ถ้าไม่งั้นเนี่ย ล้วงเท่าไรล้วงไม่ได้ ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามือใหญ่ล้วงไม่ได้ ผู้ชายก็จะไม่ชูดจริงหรือเปล่าพี่นี
อ๋อ
โอเคเกือบ
มือคุณเล็ก
เกือบติดแล้วอีกนิดเดียว
ใช่ <chuckles>
แพรเงินอันนี้เป็นอะไรมายังไงคะ
ของฝรั่ง ใช่ ของฝรั่งประมูลมาค่ะ
พี่นีอันเนี้ยแพรเงินคือมันก็ต้องทำมาด้วยเงินแหละเนาะอันนี้เป็นแพรทองที่ประมูลมาปะคะ
อันนี้ประมูลมาค่ะท่านค่ะ
อา ประมูลทั้งนั้นน่ะค่ะ
อันนี้คือเป็นเส้นทอง
ทอจริง
จริงทั้งหมด
ๆอันนู้นก็เงิน เส้นเงินจริง ๆ เหมือนกันค่ะ ไม่งั้นจะไม่สามารถที่จะนุ่มเป็นรีด เป็นเส้นเล็ก ๆ ขนาดนี้ได้ แล้วก็ช่าง โอ้โฮ ต้องใช้มานะพยายาม
ใช
นะคะ
่
ที่จะเนี่ย
เพราะว่ามันละเอียดมาก
ถักทอค่ะ ถักทอมาได้ขนาดนี้
เออหนูถามถึงมูลค่าได้ไหมคะ
โอ้มันจำไม่ได้หรอกค่ะ
หลักๆเอาก็ได้หลักๆ
ถ้าประมาณ
กว่า
สองหมื่น เหรียญ อะไรงี้ ได้ไหม?
แสนกว่ากับสองแสนเหมือนกันนะคะที่เขาส่งประมูลล่าสุดน่ะ
ก็คือหกหลักอ่ะ
เป็นดอลลาร์นะคะ
เป็นดอลลาร์นะคะ
ฮะ
ในบ้านหลังนี้เราคุยกันเป็นดอลลาร์ค่ะ
โอ้ตายแล้ว
<chuckles> คือ คือของประมูลนี่ส่วนใหญ่ที่ก็ต้องเป็นดอลลาร์ทั้งนั้นน่ะค่ะ
เป็นดอลลาร์ทั้งหมดใช่ไหมคะราคาของกระเป๋าล้วน
ค่ะค่ะ ค่ะ
ไม่รวมนายหน้า ไม่รวมการเดินทาง
ๆ อาเขามีเป็นคล้าย ๆ เป็นคอมมิชชันอะ เขาก็ต้องบวกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เดี๋ยวนี้ขึ้นเป็น
ค่ะ
ยี่สิบ แล้ว จะขายอะไรเนี่ยเขาจะส่ง Expert มา
อืม
ตอนนี้ก็จะมา estimate ราคาให้ว่าเนี่ย
อ๋อ
ๆ ตอนเนี้ย เท่าไร ทองหนักเท่าไร อะไรเท่าไร เขาจะมีรายละเอียดให้หมด แล้วก็จะต้องทำ
อืม
แคตาล็อก เนี่ยส่งไปกับลูกค้าทั่วโลกนะนะ
ก็เป็นค่าใช้จ่ายของเขาแต่ก็คุ้มค่ากับค่าคอมมิชชั่นที่จะต้องจ่ายไป
อา ค่ะ ก็ถ้าเยอะ
ถูกไหมคะ
ๆ นะคะ ถ้าเยอะ
เป็นแบรนด์ที่ชาวบ้านอย่างดิฉันรู้จักกันบ้างดีกว่า
ๆ <chuckles>
นะคะ ก็จะเป็นยิปแซงใบนี้
ค่ะ ก็นี่ก็เป็นเงินนะคะ
ค่ะ
เอาหูจับ อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้นานหรือยังคะเนี่ย
ก็นานแล้วนะคะก็
ก่อนหน้าหนูมีกระทั่ง
ยี่สิบห้าปี ยี่สิบหกปี
ใช่ๆ ๆ สมัยนี้ก็ไม่มีแล้วนะ
แต่ อืม
สมัยนี้ก็ไม่มีแล้วม
ไม่แต่นี่แค่รู้สึกว่ายุคนี้ก็ยังได้อยู่เลย
ค่ะ ๆมันค่ะ
ใช่ไหมคะ
ๆ นั่นสิคะ มันก็ยังสวยแล้วหนังเห็นไหมคะยังอยู่ทนขนาดนี้
ยุคนี้ยังได้ยังดูวัยรุ่นอยู่เลยอะ อยากรู้จังเลยวิบแซงสมัยก่อนตอนนั้นมันใบละเท่าไหร่อะคะ
ค่ะ อย่างงี้มีเงินอย่างงี้ก็ต้องเป็นหมื่นเหรียญน่ะค่ะ เป็นหมื่นเหรียญขึ้นไปค่ะฝีมือนะคะ
อ๋อ
ช่างต้องทำ
ฝีมือ
ต้องอะไรต่ออะไรเนี่ยค่ะค่ะ
ใช่ค่ะหนูสัมผัสได้ถึงการที่พี่นีพยายามจะไม่ให้เราตกใจมากแต่เราตกใจมากทุกอันได้นะคะ
<laughs>
อ่ามาที่น้องคนนี้น้องคนนี้ดูอะไรอะดูดูน่ารักนะ Tiffany and Co เหรอคะเป็น Red Bean
ค่ะ นี่รุ่นแรกเลยออกมาค่ะ ใช้เป็นแทบจะคนแรกเลยนะที่ขนาดอยู่นิวยอร์กนะคะ
ซึ่งอันนี้อะไรมันต้องตาโดนใจพี่นีคะถึงซื้อมา
โอ้มันก็สีแดงนะคะ ถือกับชุดเดรสอะไรนะคะ
อืมเห็นเขาบอกว่าเปิดออกมา
ค่ะ ค่ะ
เปิดออกมาจะเป็นรูปผีเสื้อซึ่งเปิดไม่เป็น
<laughs> ใช่
อ่า
อา
เปิดออกมาอย่างนี้จะกลายเป็น
ค่ะ แหม เราก็นึกว่าจะมีสัก หมื่น เหรียญ <chuckles> หล่นออกมา
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะหนูอยากทราบจังเลยอ่ะกระเป๋าใบเล็กๆอย่างนี้ที่แบบว่าพี่นีใช้ส่วนใหญ่ข้างในจะมีอะไรเหรอคะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ก็มีลิปสติก แล้วก็กระดาษซับหน้าหน่อย
ค่ะ
แป้งนิดหนึ่งเงินทองก็ไปกับสามีมั่ง
อ่าโอเค
ไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ อยากมีชีวิตแบบนี้ อยากมีชีวิตได้ใช้กระเป๋าเล็
<laughs> เล็ก <chuckles>
กๆทุกวันนี้ยังไง
แบกทุกอย่างนึกว่าแบกบ้านงงไปหมดแล้ว
ไปที่ใบต่อไป
ค่ะ
สำหรับแบรนด์ Gucci นานแล้วเหมือนกัน
ที่ นาน แต่ซื้อที่เมืองไทยนะคะแต่อันนี้ห่นังมันเป็นหนังตะกวดค่ะ
อา อ๋อหนังลิซ่านี่คืออะไรคะเซรามิกเหรอคะ
ค่ะ ค่ะ ก็อย่างเงี้ยค่ะ เขามาอย่างงี้อะถือไป
อืม
ค็อกเทลก็ได้ไปดินเนอร์ก็ได้อะไรวางอยู่
อืม
มันก็เป็น conversation piece อะ
มากันที่เข็มขัด
อ๋อ
รัดเอวซึ่งหนูไม่อยากจะยอมรับเลยค่ะว่าหนูใส่ไม่ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ คุณก็ส อ้าว ทำไมอะ?
เพราะเอวไม่ถึงสิบเจ็ดค่ะ
<laughs>
เมื่อกี้พยายามใส่กันอยู่เหมือนกันค่ะน้องคนนี้เป็นเข็มขัดอีกัวน่า
เหรอคะ อ๋อ ๆ อ๋อ นี่ อ่า Lotus Art de Vivre เนี่ย อ่าค่ะ
ค่ะ
ทำให้นะคะ เจ้าของร้านเขาไปได้หนังงูเห่าทอง
ฮะ
อันเนี้ยธรรมชาติเลย สีธรรมชาติ
ฮะ
ค่ะ เนี่ย
นี่ขนลุกแล้วแม่
ค่ะเขาได้มาแล้วเขาก็มาถามไหม จะเอาไหมหนัง พี่ก็บอก เออ มันทำอะไรได้มั่งอะ เขาก็บอกเนี่ย
ค่ะ
ก็ทำแต่กระเป๋าได้ แล้วก็มีเหลือทำเข็มขัดด้วยได้ อะไรเงี้ย เข้าชุดกัน แบบอันนี้ไม่ใช่อะไร พี่ก็อยากได้อะไรที่มัน Exotic หน่อยอะนะ มีมังกรมั่ง
ค่ะ
ไอ้นี่ก็เป็น Iguana อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อื
ก็เลยเอามาทำเป็นเนี่ยที่คล้องใส่ข้อมือมันก็ใหญ่เกินไปค่ะ
ม
แล้วก็ใส่ข้อเท้าก็ไม่ได้ <chuckles> มันจะ
โอเค มันจบแล้วพี่นี
<chuckles> เดี๋ยวเอาออกไม่ได้ก็ต้องหิ้วกลับบ้าน
โอ้
อันนี้
อุ้ยตายกลัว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 แล้วเข็มขัดทับทิมอินเดียโลตัส
<laughs> พรรคพวกอะ
ค่ะ
เขาเอาเข้ามาขาย แสดงนิทรรศการที่ร้าน Lotus เขาชวนพี่ไปดูด้วย ก็เลยเนี่ย
ค่ะ
ก็ไปเห็นก็ไปคว้าเข้ามาค่ะ
ซึ่งนี่แหละคือตำนานเอวสิบเจ็ดนิ้ว
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ท่านใส่ได้อยู่คนเดียวท่านก็เลยเกรงใจคุณรอสท่านก็เลยซื้อเข้ามา
<chuckles> เปล่า ไม่ใช่ชอบด้วยค่ะ ชอบของอินเดียที่จริงอะ
อ่า
แปลก ๆ ดีค่ะ
นี่คือวงสิบเจ็ดนิ้วเอวของพี่นีของเรา
ค่ะ บอก <chuckles>
เมื่อกี้เท่าที่เดินดูแล้วมีทั้งกระเป๋า accessory ต่างๆ
ถ้าเลือก
ค่ะ
accessory ได้แค่ชิ้นเดียว
ค่ะ
ชิ้นเดียว
คำถามนี้ยากมากอ่ะ
ยาก ยากมาก
จริงๆอะพี่ใส่หูเนี่ยมันจะดีกว่านะคะ
อ่า
จะช่วยนะแม้กระทั่งเพชรเพิดเนี่ยคุณกว่าจะหาที่เป็นคู่ได้ สมมุติว่าข้างละ ห้า กะรัต อ้าว เจอเม็ดหนึ่งแล้ว โอ้โฮ มันเยี่ยมเลย แล้วมันคุณภาพเนี่ยนะคะ
มันดีมากแล้ว
อา อะไรที่หนึ่งห้า
มัน perfect ละ
คุณจะไปหาอีกเม็ดหนึ่งเนี่ย โอ้โฮ อีกกี่ปีอีกกี่อะไร
แค่เลือกจิวเวลรี่หนึ่งชิ้น
ใช่
มันมีความละเอี
อ๋อใช่ค่ะ
ยดอ่อนอยู่ในนั้นนะ
คุณจะได้อะไรแต่ละอย่างนี่มันต้องคอยเป็น เป็นปีนะคะ เป็นปี ๆ นะคะ
ก็จะสอนว่าการที่ธรรมชาติสร้างออกมาเป็นคู่อะเป็นเรื่องที่ยากกว่าการสร้างเดี่ยว
ปกติพี่นีพูดไงอะพี่นีพูดหนึ่งทีหนูจะเอาเนี้ยไปตัดเป็นไฮไลท์แบบเอาใจคนโสดแล้ว
อืม คือทุกอย่างคุณสังเกตดูในบ้านพี่อะ ทุกอย่างพี่จะซื้อเป็นคู่หมด ไม่งั้นคุณเหมือนยืนขาเขย่งอยู่อย่างเงี้ย ถ้ามันเป็นคู่นะมันก็จูงมือกันไป <chuckles>
ค่ะ อ่า แต่ธรรมชาติเขาจะส่งคู่ที่เป็นแบบเป๊ะๆมาก็อาจจะยาก
ส่ง ยาก <chuckles>
เหมือนเพชรที่บอกว่า
ค่ะ ที่จะหาเนี่ย
ที่จะคู่กัน
ชาที่จะคู่เนี่ย ต่อให้คุณมีสตางค์เท่าไรก็มันไม่ใช่ว่าจะหาได้อย่างนั้นนะคะ
มัน ถ้าแบบคู่มันไม่ใช่ยังไงมันก็ไม่ใช่อ่ะ
ค่ะ มันก็ไม่ใช่
ถูกไหมคะ
แล้วแต่เบื้องบนจะประทานอะไรให้มานะคะ
ยิ่งพูดยิ่งเจ็บ
<laughs>
มาถึงหมวดหมู่ความเป็นรองเท้ากันบ้างดีกว่า
ค่ะ
รองเท้าที่ปกติพี่นีชอบใส่ที่สุดจะเป็นแนวไหนคะ
ก็เป็นแนวอย่าง อ่า แม่บ้านพี่อะนะคะ เขาก็เรียกอีโก๊ะอีเก๊ะ คือแบบที่ใส่อยู่เนี่ยค่ะ
อ๋อเป็นสูงสูงหน่อย
ค่ะ ค่ะคู่ละ ห้าร้อย ค่ะ
อันนี้เนี่ยนะ
ค่ะ
ราคาหกร้อยแปดสิบสองหรือห้าร้อยห้าสิบร้อย
หกตายละเอียดมาก
<chuckles> เปล่าซื้อ ซื้อมาทีเป็นกระสอบอะ เอาทุกสี ทุก
แต่หนูเห็นเพราะเมื่อกี้หนูลงไปที่ห้องแต่งตัวมาไงคิดในใจว่าเอ๊ะหรือว่าเขาสั่งทำหรือเปล่านะทำไมเหมือนกันหมดเลยแต่คนละสี
ค่ะ ค่ะ แต่ตอนหลังนี้อย่าไปสั่งทำแพงมากแล้ว เดี๋ยวนี้คู่หลายพันนะคะจะไปทำ
เหรอคะ
ต้องส่ง
อะเขาไม่มีไอ้ ไอ้ ไอ้ส้นอย่างงี้แล้ว
ตัวฟองน้ำ
เราจะต้องเอาคู่เก่า ๆ ที่มันเสียแล้วเนี่ยถ้ายังเหลืออยู่ตรงส้นอยู่เนี่ยนะคะ
ค่ะ
เนี่ยต้องไปให้เขา
ไปซ่อมมาเหรอคะ
ค่ะไปให้เขาหุ้มใหม่อะไรใหม่เนี่ยค่ะ
หุ้มใหม่อะไรใดๆรองเท้าแบบนี้ตอนนี้คือส้นอย่างเงี้ยซึ่ง
ค่ะ
วาย ทู เค กำลังกลับมาด้วยนะทุกคนนะจากรองเท้า เอ็ม บี เค ตรงนี้มาต่อกันรองเท้าที่ดิฉันอยากจะทราบเป็นพิเศษก็คือรองเท้าที่บอกว่าไปเจอกับท่านประธานาธิบดี
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ที่ไปทาน Breakfast Fair ใช่ไหมคะ
เป็นบูธ ใช่ไหมคะ
ใส่คุ้มจริง ๆ อันนี้ค่ะ
อันนี้เหรอคะนี่เป็นของ Water Striker โทษนะคะอันนี้ใส่จริงๆใช่ไหมคะ
ค่ะ อา ค่ะ ไม่ ใส่จริงค่ะ เนี่ยใส่จริง
แล้วคะทำไมใหม่ขนาดนี้คะเนี่ย
เปล่า ภรรยาทูตมีรถเก๋งนั่ง
อ๋อ
ไม่ <chuckles> ไม่ได้ต้องไปเดิน ไม่ได้ไปเดิน
เข้าใจกันไหม ก็เดินอยู่บนพรม
ก็เดินดงมาปั๊บ ก็รถก็มาเทียบปุ๊บ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งยี่ห้อเนี้ยเห็นพี่ใหญ่บอกว่าเป็นยี่ห้อที่พี่นีชอบมาก
ค่ะ ใส่สบายดี ใส่สบายมากเลยค่ะ
ใช่ไหมคะ
สำหรับเท้าพี่นะ
นอกจากคู่นี้มาที่คู่ข้างๆเป็นสีแดงแซ่บเหมือนกันเหมือนจะเป็นยี่ห้อเดียวกันด้วยค่ะ
แม้กระทั่งสูงขนาดนี้ก็ยัง ยังใส่สบาย
โลค่ะ
ค่ะ ๆ
สำหรับคู่นี้ที่ใส่สบายๆจะอยู่ที่
ซื้อที่เมืองไทย
สามหมื่นสองพัน บาทหลายคนอาจจะคิดว่ามันหนักนี่เบามากนะคะ
เบาค่ะ บาลันซ์มันดีอะ ยังไงก็บอกไม่ถูกอะนะคะ
อ๋อ คู่นี้
ค่ะ ค่ะ
เหมือนหนูอะเห็นในห้องแต่งตัวว่าก็มีประมาณเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงเหมือนกันซื้อจากที่ไหนคะ
ค่ะ ค่ะ <chuckles> ของ ของบัลเลต์ค่ะ
อ๋อเป็น handmade
นี่สั่งตัดค่ะ handmade
ค่ะ
ที่ที่ไทยเหรอคะอ๋อ
ไทยค่ะ
มีเจ้า
สั่ง
เขา
เดียวที่ทำได้
ตัด
มีอยู่เจ้าเนี้ยค่ะ แล้วมีช่างคนเนี้ยค่ะ
มีเจ้าเดียวแต่ตอนนี้ทำอยู่คนเดียวอ่ะ
ที่เขาจะทำรองเท้า
เขา
handmade ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ แล้วก็ตัดรองเท้าเต้นรำให้พี่ด้วย เขาตัดแล้วใส่สบายอะค่ะเต้นทั้งวันก็ไม่เป็นไร
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาพี่อยากจะตัดอะไรเขาก็มาที่บ้าน แล้วเขาก็มาทำ
อ๋อ
รับทำให้พิเศษ
ส้นสูงต่างๆยังพอเข้าใจได้เพราะว่าเราเป็นตัวแม่ของ
ค่ะ ค่ะ
วาย ทู เค อยู่แล้ว
อ๋อ
พอไปไปมาอ้าวผ้าใบก็มี
ไปเดินอะไรเหินมันก็สบายดี ใส่ยีนส์เยินอะไร มันก็ต้องให้สูงหน่อย
ค่ะ
ใช่ไหมคะพี่เนี่ยพออายุเยอะแล้วนี่
อ่า
นี่เตี้ยลงไปประมาณ แปด นิ้วนะ ค่ะของแปด
นี่ไงแปดนิ้วของเรา
<chuckles>
อยู่ตรงนี้แล้ว Prada
ค่ะ ดค่ะ ค่ะค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ก็เป็นสีดำใส่ง่ายๆอันนี้ใส่หรือยัง
ไม่ เออ อ ลืมไปแล้ว <chuckles>
ใส่ไปแล้ว
แต่ใน category การเป็นรองเท้าพี่นีก็ยังมีความนี่ค่ะ
อ๋อ
ว าย ทู เค และสีทุรสันสันทุรสีตรงนี้เจ็ดสีพอดีขนาดนี้มันจะไม่เข้ากับอะไรไว้เข้ากับทุกชุดแล้วพี่นีอันเนี้ยอันนี้คือพี่เหมือนกันปะคะ
<chuckles> คนละสี <laughs> อ๋อไอ้นี่ก็ใส่กางเกงยีนส์เยิน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อยากได้สีเงินเนี่ย
ค่ะ อยากได้สีเงินใช่ไหม
อา แต่นี่เขาบอกมีอยู่คู่ที่ฮ่องกง อ้าว โทรไปอีกที ไปเสียแล้วไอ้
ค่ะ มันเป็นท่อเนาะ
ค่ะ <chuckles>
น้องเขียวคนนี้ล่ะคะมาได้ยังไง Versace ค่ะ
น้อง อาอันนี้ค่ะ
ซื้อของให้ลูกชายแต่ได้เองได้ของลูกชาย
อุ๊ยจริงเหรอคะ
ตั้งใจจะไปหาให้ลูกชาย <chuckles> เดินไปเจอเข้า อ้าว
อันนี้คือเราถูกใจตรงไหนอะคะมีความเป็นพันไม้เหรอคะ
มันก็หาอะไรเนี่ยค่ะบ้าๆบอ
หรือพอมัน
ๆ อะไรนะคะ เห็นมันอะไรแปลก ๆ พี่ก็เบื่ออะไรที่มันนะ
อ่า อืม
นาน ๆ หลุดออกมาสักทีนี่มันแปลก
อ
ๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ืม
มันจะซื้อคู่เดียวได้ยังไง มันซื้อไม่ได้
ใช่ไหมคะพี่น
<chuckles> มันมา สอง สี
ี
มันมาแค่สอง
สีหนึ่งเป็นลาย Original Versace
<chuckles>
มันจะต้องมีอยู่แล้ว แล้วอันนี้ก็เป็นแบบ
ค่ะนี่ออกมาพิเศษ
ไพรไพร
ค่ะนี่ๆเวลา summer อะนะคะใส่แล้ว
เขียวเขียวเขียวจี สมีเออ summer ถู
summer ก็ค่ะ
ก
เด็กในบ้านที่แอบมีคนเก็บของไปซื้อนะบางทีไม่บอกพวกเรานะ
โอ้ยพี่นีจริงหรือเปล่า
แอบเก็บแล้วทำหน้าอย่างเงี้ยหน้าอย่างนี้แหละมากอ่ะ
นี่จริงอยู่ใต้เตียงยังมีอีกเยอะนะคะ <laughs>
โอ้ยตายแล้ว ที่ยังไม่เปิดเผยเอาเลยค่ะทุกคนคะรองเท้าทั้งหมดที่เราเห็นนี้เป็นเพียงแค่ หนึ่งในล้านยังมีอีกเยอะมากแล้วที่สำคัญนะคะ ต้องขอบคุณมากเลยนะคะ พี่นีที่ให้โอกาสทางเราพังตู้
สนุกมากวันนี้ค่ะ ต้องขอบคุณพวกคุณด้วย ทำให้ดิฉันหัวเราะได้
ท้ายสุด โอ้
<laughs>
ท้ายสุดสุดท้าย อยากให้พี่นีฝากข้อคิดนิดนึงดีกว่าสำหรับคนที่แบบว่าช้อปปิ้งซื้อของหรืออะไรตามสไตล์พี่นีได้เลยชอบช้อปปิ้ง
ค่ะค่ะ ค่ะ คนชอบชอปปิงอะ ก็ต้องให้รางวัลแก่ชีวิตบ้างนะคะ
อืม
ถ้า afford ได้นะคะ
ค่ะ
ก็ไม่ถึงกับทำให้ตัวเองลำบากเสียจนเกินไปอะไรนะคะ แล้วเป็นผู้หญิงไม่สวยแล้วจะเป็นผู้หญิงไปทำไมอะ
เออ
<laughs>
เลิศวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะ
ค่ะ
ที่ดูจนจบ
ค่ะ
อี พี นะคะ ขอบคุณพี่นีอีกหนึ่งครั้งนะคะ
ค่ะค่ะดีค่ะยินดีค่ะ
อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพังตู้ด้วยนะคะ มีท่าด้วยนะคะพี่นี
ค่ะ อ๋อ
พังตู้แบบนี้นะคะ
อ๋อ ๆโอเค ๆอา
ไปก่อนแล้วนะคะทุกคนกับพังตู้ค่ะ
อา
บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ
พี่นีช็อปออนไลน์ไหม
ชอบค่ะ เด็กก็เพิ่งสอนพี่ สามสี่ เดือนมาเนี่ย
กดยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็มันขึ้นมาปุ๊บเป็นแผงเลย
เมื่อกี้นี่คอยพวกคุณ
อืม
มา สั่งนาฬิกามา <laughs>
โอ้ย
ระหว่างรอสามสิบเดือน
พัสดุมาส่งหนึ่งทีกี่กล่องหรือวันหนึ่งสูงสุดที่ทำได้คือกี่กล่อง
เนี่ย ๆ เออ
วันละร้อยแปดสิบตัววันนั้น
ภายในสามเดือนนี้ที่เพิ่งสอนเนี่ยนะ
จนกระทั่งเจ้าของเขาขับรถอะไรนะ บี เอ็ม มาส่งของ
นี่คือหนึ่งในผู้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจเสื้อผ้ารองเท้าไทย
<laughs>
ธุรกิจออนไลน์ ดูคลิปพังตู้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือว่าดูคลิปอื่นๆของช่อง One Playground ได้ตรงนี้เลยค่ะ